สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับผมหาของฟรีกันแล้ว ใครเพิ่งตื่นคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ และวันนี้ผมจะมาหาของฟรีคือ เอ่อ จะเป็น เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่า Goldie Sword นะ ดาบ ดาบอะไรนะ ดาบอัศวิน เรียกว่าดาบอัศวินก็ได้นะเขาแจกสองร้อยชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ที่ผมบอกว่าเขามา spoil นะ ที่ผมบอกว่ามา spoil นะ แล้วแล้ววันนี้เขาก็เอามาแล้วนะ เป็นดาบที่แบบนี้เลย ใช้สี่แสน point ในการแลกนะครับ point ที่จะได้แลกก็คือ เราจะแบบว่าจะได้ point ต่อหนึ่งวินาทีตรงเวลาข้างล่างนี้เลย หรือว่าเวลาข้างบนนะครับ แล้วก็ point หาได้จากเวลาตรงนี้แล้วสามารถ เอ่อทำ quest ตรงนี้ได้ แต่ quest ตรงนี้เขาบอกว่าจะมาในไม่นานนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะ มันจะเปลี่ยน quest สลับ quest ไปเรื่อยๆนะ ถ้าอัปเดตหน้ามานะครับ แล้วก็จะมี spin นะครับ spin เราจะได้ spin ทุกๆห้านาทีนะ เนี่ยผมมีหนึ่ง spin เนี่ย ตรงนี้นะ ก็กด spin เราจะได้เวลามานะ spin มานะ เนี่ยผมได้ร้อยห้าสิบ point เนี่ย ก็นั่นแหละครับ แล้วก็ <coughs> นี่นะ เขาแจกสองร้อยชิ้น ตอนนี้เหลือร้อยแปดสิบสี่ชิ้นนะ ตอนนี้มีคนเล่นไม่เยอะนะ สามร้อยสี่ร้อยคนนี่แหละ ต้องมีสี่แสน point นะทุกคน สี่แสน point ก็ต้อง เอ เอฟ เค ประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่ใช่อ่ะ ประมาณไม่เกิน ไม่เกิน เจ็ดแปดชั่วโมงนี่แหละทุกคน ถ้าผมคิดนะ ถ้าผมคิดถูก ไม่เกิน ไม่เกินเจ็ดแปดชั่วโมง นี่นะ เป็นดาบอัศวินสีเหลืองแบบนี้เลย ใครอยากได้ต้องรีบมาทำแล้ว ไม่เกินเจ็ดแปดชั่วโมงนะ รีบมาทำเลย ดาบ Godly Sword รีบมาทำกัน สี่แสน point นะ ก่อนที่ของจะหมดนะ ของพวกนี้ยังไม่หมดเลย แล้วก็อันนี้ด้วยนะ อันนี้เออผมลืมไป อันนี้เขาแจกหนึ่งพันชิ้นนะ เนี่ยเป็นหน้ากากเท่ๆแบบนี้ แล้วก็ใช้ point แรกน้อยมากเลยนะ เนี่ยใช้สองแสนห้าหมื่น point ให้ทุกคน เอ เอฟ เค ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงก็ได้แล้วนะทุกคน ต้องรีบมาทำด่วนๆและเท่ด้วยนะของพวกนี้ยังไม่หมดเลยนะทุกคนรีบมาทำกัน เดี๋ยวถ้าของมาในแบบนี้อีกเดี๋ยวผมจะมา spoil ให้อีกนะทุกคนโอเคใครอยากได้ รีบมาทำนะครับ อันนี้ด้วยนะ อันนี้แจกหนึ่งพันชิ้น รีบมาทำกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะมาสอนรับของฟรีบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย